หนึ่งในเขตเศรษฐกิจสำคัญของประเทศไทย พบว่า สี่สิบแปดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของครัวเรือนมีหนี้สิน ซึ่งเกิดขึ้นจากหลาย ๆ สาเหตุ ทั้งราคาผลผลิตทางการเกษตรที่ตกต่ำ ภัยน้ำท่วมในหลาย ๆ จังหวัดของภาคใต้ และวิกฤตโรคระบาดโควิดที่ฉุดรั้งเศรษฐกิจไทยตลอด สอง ปีที่ผ่านมา รัฐบาลไทยนำโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไม่ได้นิ่งนอนใจกับปัญหา จึงได้ดำเนินการแก้ปัญหาหนี้สินอย่างยั่งยืนให้กับพี่น้องประชาชนในภาคใต้ใน สาม ขั้นตอนได้แก่ หนึ่ง การแก้ไขหนี้เดิม สอง การเติมเงินทุนเพื่อช่วยสร้างรายได้ และ สาม การสร้างภูมิคุ้มกันทางการเงิน กระทรวงการคลังและธนาคารแห่งประเทศไทย ร่วมกับสมาคมสถาบันการเงินของรัฐ จึงได้จัดทำโครงการมหกรรมร่วมใจแก้หนี้ มีหนี้ต้องแก้ไข เริ่มต้นใหม่อย่างยั่งยืน สัญจรครั้งที่ ห้า ที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา เพื่อแก้ปัญหาหนี้ให้กับพี่น้องภาคใต้ โดยมีเจ้าภาพในการจัดงานในครั้งนี้จากสถาบันการเงินถึง สี่ แห่งประกอบด้วย ธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทย ธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมแห่งประเทศไทย ธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทย และบริษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อม
ชนยังคงอยู่ รัฐบาลได้เห็นถึงความสำคัญของปัญหาหนี้ครัวเรือนนี้ และต้องการที่จะแก้ไขปัญหานี้อย่างจริงจัง จึงได้กำหนดให้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นปีแห่งการแก้หนี้ครัวเรือน เพื่อขับเคลื่อนการแก้ไขหนี้ครัวเรือน และบูรณาการความร่วมมือระหว่างหลายหน่วยงาน เพื่อให้สามารถแก้ไขปัญหาหนี้ให้กับประชาชนและผู้ประกอบการได้อย่างเบ็ดเสร็จ
ค่อนข้างที่จะรุนแรงและเป็นวงกว้างจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า นั่นประการที่หนึ่ง การที่สองโควิด สิบเก้า ก็ยังไม่จางหายไปทีเดียวนัก แต่ว่าเราก็สามารถใช้ชีวิตอย่างปกติได้นะครับ แต่ก็ต้องมีมาตรการในการดูแลตัวเองนั้นมากขึ้นหน่อยนะครับ ก็ในเรื่องของปัจจัยที่สองก็คงจะเป็นในเรื่องของเศรษฐกิจโลกที่มีความกังวลว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้นเราจะต้องเผชิญภาวะเศรษฐกิจถดถอยกับในเรื่องของภาวะเศรษฐกิจชะลอตัวลงนะครับ แต่ในท่ามกลางที่ความเป็นกังวลในเรื่องของเศรษฐกิจโลกนั้น เราก็จะเริ่มเห็นในเรื่องของผลกระทบต่อเศรษฐกิจไทยบ้างนะครับ โดย
นะครับ เชิญพี่ๆสื่อมวลชนครับ และเจ้าของต้องแก้ไขเริ่มต้นใหม่อย่างยั่งยืน สัญจรครั้งที่ ห้า ที่จังหวัดสงขลาครับ เปิดตัวอย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ในครั้งนี้ครับ ยิ่งใหญ่จริง ๆ นะครับ ในงานนะครับทุกท่านจะพบกับสถาบันทางการเงิน และกฎหมายธนาคารไทยเครดิตเพื่อรายย่อยจำกัดมหาชนครับ เรียนเชิญคุณพิชัยจันทร์
ขอบคุณค่ะ